น้องจ๋า สิพามาเบิ่งตัวนี้ <laughs> ต้นเดียว ขึ้นมาต้นเดียวทำไมเป็นใบแบบนี้ แบบนี้เขาจะเรียกว่ามันด่างไหม มาหดน้ำเขาอะพี่น้องหดน้ำเขาแล้วแนมเห็นเบิ่งโอ้ คือเป็นแนวนี้วะสนุก ก็เลยมาเบิ่ง ดีใจไหมอะควรจะดีใจไหมล่ะ <laughs> แต่เพิ่นกำลังได้ใบเดียวอะพี่น้อง ต้องรอเบิ่งใบที่สองเพิ่นเนาะเบิ่ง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  สวยมากอะ ดู ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะเป็นลูกเล็กเขาออกมาใหม่เพิ่งได้หนึ่งใบ กำลังได้ใบเดียวอะพี่น้องจ้านี่ เห็นไหม เพิ่งจะได้หนึ่งใบ นี่ต้นใหญ่เพิ่นอ่าฮะ เนี่ยต้นใหญ่เขา โอ้ย สวยอ่ะ ดู งามหลายพี่น้อง ตัดเป็นเครื่องใบเลยอ่ะ ดูสิคะ เรามาลุ้นต่อกันมาลุ้นใบที่สองเขานะคะว่าเขาจะเป็นแบบนี้ไหม อือหือดู โอ้ สุดยอดอ่ะ <laughs> สุดยอดอ่ะพี่น้องดู ดูสิคะ ดูใบเขานี่ดูเต็มๆเลย อืม เรามาลุ้นใบที่สองกันนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นแบบนี้ไหม สวยมากอะ เนาะ เสน่ห์จันแดง เป็นลูกเล็กที่เขาออกมา บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องจ๋า กำลังเห็นใบนี้ใบแรกแหละมาหดน้ำเพิ่นแล้วเห็นเพิ่นเป็นอู้สุดยอดนะสุดยอด เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลย งามบ่พี่น้องว่า เรามาลุ้นกันต่อเพื่อนๆเรามาลุ้นกันต่อว่าใบที่สองของเขาออกมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ไหม นะคะ ลุ้นกันต่อพี่น้อง เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเขาจะเป็นแบบ เหมือนใบที่แรกของเขาไหม เนาะ นี่อู้สวยอะ สวยจริงๆ สวยมาก นี่ อืม ตัวนี้เป็นต้นกุมารทอง สวยค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าใบที่สองของเขาออกมาแล้วเขาจะเป็นอย่างไร เนาะ นี่ต้นใหญ่เพิ่น นี่ก็คือต้นแม่ นี่คือต้นแม่เขานะคะ นี่ นี่ นี่คือต้นแม่เพิ่น ตัวนี้ก็มีใบด่างนิดๆนี่เห็นไหม ใบด่างนิดๆ <laughs> เป็นจุดเล็กๆ แต่ลูกเขาออกมาดูสิ ใบสวยมากอะ โอ้ย ดีมากเลยอะ ขอให้ใบที่สองออกมาเป็นแบบนี้ทีเถอะเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม สุดยอด สวยมาก ว่าจะรอลุ้นใบที่สองเขาแต่รอไม่ไหว อยากเอามาโชว์เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆดูมั่ง นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปต่อไปเนาะว่าเพิ่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า